สวัสดีจ้า นี่คือต้นก้านส้มเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตัดออกมาแล้วก็ขยายพันธุ์เนาะ ต่อจากคลิปเก่าเด้อจ้าเด้อ อ่า ตัดออกมาแล้วก็มาปลูกเนาะจ้าเนาะ อู้ยใหญ่แฮง ใหญ่หลายใหญ่หลาย อันนี้คือฮากอากาศเขาเด้อจ้า ฮากอากาศฮากอากาศพี่น้อง ต้องวนฮากเขาก่อนเนาะ แล้วค่อยจับเขามาปลูก งามหลายพี่น้อง ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย เพื่อสิตัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้นใหญ่โพดพี่น้อง กระถางก็ต้องใส่กระถางใหญ่เด้อจ้ะ กระถางน้อยรับเขาบ่ไหวหรอกค่ะ เขาใหญ่หลาย เขาสิใส่ตะกร้าบักพร้าวสับเด้อพี่น้อง ดินแนวอื่นเพิ่นบ่มัก อืม ปลูกมาแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า สวยบ่พี่น้อง ใบก็ใหญ่ๆเนาะ เราก็ใส่ไม้ดามแหน่จักหน่อยพี่น้องค่อยสิงาม สวัสดีจ้า บ๊าย